เริ่มกันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Summoners War Sky Arena ซีรีส์ช็อตเข้มเต็ม RTA เอ๊ะ ช็อตเข้มเต็มรส RTA episode ที่ 10 แล้วนะครับอู้เดินทางกันมา 10 ตอนแล้วสุดยอดไปเลย ยิ่งเป็นการตื่นเช้ามาทำด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่เชื่อว่าทำมาได้ขนาดนี้นะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้รู้สึกปริ่มๆเป็นอย่างมากแต่ยังไงเสียวันนี้นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ดูตรงเวลา เพราะผมคิดว่าเราน่าจะได้ลงกันช้าหน่อย เนื่องจากผมตื่นสายครับ วันนี้ตื่นตี 4ถ้ารวมอัดด้วยตัดต่อด้วยคิดว่าคงไม่ทัน6 โมงเช้านะครับ พอดีเมื่อวานมีนัดเพื่อนเล่นเกมด้วยกันก็เลยแบบว่ามีการนอนดึกสักเล็กน้อยอะไรอย่างงี้นะ และบวกกับเมื่อวานเนี่ยผมลื่นเยอะเลย คือ draft ตัวไม่ดีกด skill อะไรไม่ดีนะครับวันนี้ผมก็เลยไปนั่งทำสมาธิเจริญปัญญามารู้ตัวอีกทีตอนนี้ก็ตี 5กว่าๆแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะช้าสักหน่อย แต่โอเคมาครับ performance วันนี้เราอาจจะได้เห็นผมแบบว่าชนะ 5 ปีก 10 ปีกก็เป็นได้นะฮะ ก็ใครที่เป็นสายนกตื่นเช้าก็อาจจะคุ้นเคยกับกาแฟดีอยู่แล้วนะครับ ก็ มาฮะชนแก้วแล้วก็ดื่มไปพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ใครที่แบบมาถึงตอนแรกไม่กดตัวสักทีน่าจะกำลังดื่มกาแฟอยู่แน่ๆเลย <laughs> ใช่เลยนะฮะ อ่ะ โอ้โห มาถึงก็เจอ draft แบบนี้เลย เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าตอนนี้ผมสองทองแล้วเหรอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ออราเคิลกับรอบที่แล้วมีคนบอกว่าเราไม่ได้แบบว่าไม่ควรจะใช้พู่กันน้ำเนื่องจากว่าแก้ทางเขาไม่ได้นะครับเขาลบ buff ลดเกรดอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะเอาตัวนี้แล้วก็ ริวไฟแต่ไม่รู้ว่าริวไฟจังหวะตรงนี้จะโอเคหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดพู่กันน้ำมันก็ประมาณนึงปะผมว่ามันก็ draft ไปก่อนเพราะว่าผมไม่อยาก draft DK เอ้ยริวไฟ draft เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ริวใช่ไหม งั้น draft เนี้ยก็ควรจะต้องเป็นริวใช่ไหมกับอีกตัวเป็นอะไรดีแต่เขาก็ไม่ได้แบบ CC เหมือนเมื่อวานนะมันจะมีความทำ damage หน่อยๆนะครับเนี่ยลองดูครับ <laughs> โอ้โหเสียล่าเอ้ยไม่ใช่ไอตัวนี้นะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดมาก เอ้ยทำไงดีล่ะทีนี้นะฮะน่าจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับเอาตัว damage ออกดีกว่านะฮะ โอเค แล้วก็ เล็ง turn มาดูกันนะฮะว่าตัวละครไฟทั้ง3ตัวนี้จะทำให้เรารอดพ้นจากวันนี้ได้หรือเปล่านะครับเปิดมา โอเคออกก่อนนะครับที่จะแน่นอนนะครับมาดูกันว่าเขาจะ ไม่ริวไฟริวไฟ จัดมาฮะโลโบอุชดากาดา ทับทับทับ นี่ริวไฟริวไฟโดนดิโดนดิ โอ้ no สรุปคือมีแค่ริวไฟตัวเดียวที่พอจะสู้กับพวกแม่งได้นะครับที่เหลือก็สู้ไม่ได้เลย แสดงว่า Oh my god ว้าวซ่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทำสมาธิเจริญปัญญามากูตายห่าขออนุญาตศึกษา draft เขาหน่อยนะฮะมันเป็น draft ที่แบบค่อนข้างแข็งอ่ะแล้วผมก็ติดเขามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว draft ประมาณเนี้ย ก็ยังคงมีผู้กันน้ำวาไฟตัวไฟอย่างเมื่อกี้จะมีริวไฟตัวเดียวที่พอจะไหวส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ช่วยเลยเนอะ อย่างคนนี้เขาเอาแบบมี damage มี speed ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเอา speed มาเร่ง ผมอาจจะต้องไปทำ rune วูฟแสงให้มันเร็วกว่านี้แฮะ speed บวกหลังตอนของวูฟแสงเนี่ยไม่ได้จริงๆฮะเฮ้ยนี่ใช้วาน้ำเว้ย เอาเว้ยได้ปะผมม้าลมก็ได้เหรอ เอ้ย ม้าลมนะครับ ม้าลมวาน้ำนะฮะ เป็น2ตัวที่ผมอาจจะต้องไปทำ rune ขึ้นมานะ ใช่ไหมไม่งั้นมันก็คือไม่ไหวเลยครับเฮ้ยเขาใช้โจเซฟินเหรอโจเซฟินไหวเหรอเมื่อวานผมก็ลองใช้ดูนะก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะไม่ได้ออกลิงไฟอ่ะมันไม่ติด stun นะฮะก็น่าสนใจเนอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็คิดอยู่เหมือนกันระหว่าง DK ไฟกับลิงไฟDK ไฟมัน stun รัวๆแต่ลิงไฟนี่ถึงจะไม่ stun ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เข้า turn อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเท่าที่ผมรู้สึกแต่รอบหน้าเดี๋ยวลองลิงไฟดูดีกว่านะครับ วาน้ำ DK ไฟอ๋อแต่มันเป็นทีมจิ้มนะครับคนละทีมกับที่เราเจอ โอเคที่พอจะทำได้เดี๋ยวลอง draft ลิงไฟดูสักละกันนะครับลิงไฟริวไฟอาจจะไหวก็ได้นะฮะอย่างเมื่อกี้ มีแค่ลิงมีแค่ริวไฟตัวเดียวอาจจะไม่ไหวนะ ต้องมีเพื่อนช่วยบ้างนะฮะโอ้โหมาถึงวาไฟ เฮ้ยทำไมเจอแต่ทีมแบบนี้ออราเคิลไฟนะครับกับตัวนี้เหมือนว่าจะจิ้มได้แค่ทีเดียวใช่ไหมแล้วก็น่าจะเป็นสาย sup reset เวลา cooldown ของเป้าหมายนะครับลาคูไม่ใช่ กวินลมอะไรอย่างงี้เนอะก็ตามหลักแล้วผมรู้สึกว่าเขาจะแบนตัวที่5ยังไงก็ไม่รู้แฮะพอรู้สึกว่าเขาถึกแล้วก็พอมี damage ส่วนทีมเรามัน damage ไม่พอเก็บเขาอะไรเงี้ยครับเขาอาจจะแบนแวมไฟหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจหรือไม่ก็อาจจะเป็นเวลาจูเอลเพื่อที่จะให้ออลมเฉิดฉายไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราแบนออลมเนี่ย damage เขาจะดูน้อยๆเนาะ ลองแบนดูนะครับแต่ว่าเขาก็ติด arc ไฟเราอยู่ดีแต่ก็อันนี้ผมแบนในกรณีที่เขาจะแบน arc ไฟไงถ้าเกิดเขาแบน arc ไฟเราก็เหนื่อยอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็เขาก็มีตัวลบต้อง2ตัวนะ บางทีถึงจะไม่แบนออลมเขาก็ยังพอมีน่าจะพอหาแบบจังหวะในการกด skill ได้อยู่ดีนะ ก็เลยแบนไปซะเลยนะฮะเปิดมา น้อง ลมแสงได้ turn ก่อนนะฮะ จัดมาเลยลดได้เรียบร้อยนะฮะแล้วกด skill ไปหมับติด3ตัวนะฮะแล้วก็รี skill ตัวสุดท้ายเอ๊ะตัวนี้รีไม่ได้แต่ลดเกรดได้นะฮะ แล้วก็โอ้โหทำไมมันติด provoke แค่ตัวเดียวอย่างนั้นน่ะ น้ำตาจะไหลนะฮะ กด skill ไปแล้วกันเนอะ เอ้แต่กดไปเนี่ย อาร์คไฟจะได้ turn ต่อแฮะไม่ดีเลยนะครับ <laughs> เพิ่งมาคิดได้นะไม่เป็นไร ก็ stun ตรงนี้ไหม ไม่ติดนะครับ ถ้ากดไปเนี่ยอจะได้อไฟจะได้อันนั้นแต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะเรามีพู่กันน้ำอยู่นะฮะ ก็กดไปก็ได้เนาะแล้วอไฟก็ต้องกด skill ยังไงเราก็เด้ง turn ขึ้นมาอยู่ดี อาจจะ นิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่ได้มี damage เพียงพออะไรนะฮะ ยังไง เขาเรียกว่าไฟก็ลบ buff ได้อยู่แล้วนะฮะ ก็เลือกสักตัวนะตัวไหนก็ได้ หรือว่าเราควรลดเกรดว่าอไฟวะนะตัวละครที่ลดเกรดได้ควรจะไปลดเกรดอไฟนะ อ่ะฮะเอาตัวที่เกาะแตกโอ้โห additional turn ขี้โกงนะครับเรียกได้ว่า <laughs> additional turn ได้อีกทีไหมได้แต่ว่าเราเด้ง turn ขึ้นมาหรือกด skill หนึ่งดี ผมว่ากด skill หนึ่งทำ damage ไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาติดเกราะแตกอยู่นั่นเองนะครับมับ โอ้ แต่การที่เราไม่กด skill เนี่ยเราก็จะไม่ได้ ไอ้นี่นะ จะแบบไม่ได้เด้ง turn นะครับ นี่จิ้มนะครับกด skill ละกันเพราะว่าล่มแสงจะโดนเราโต้อยู่แล้วนะครับ มับถ้าเกิดมันตายไปก่อนตอนเนี้ย การที่เราโต้เขาก็จะไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้เนาะ กด skill ไปไม่ตายหรอกผมเดานะครับก็จะเหลืออีกหน่อยนึงแล้วมันก็จะตายจากเงื้อมมือตัวเองเอ้ยแต่ลบ buff ได้อ้าวเขาไม่ลบ buff ตัวนี้วะ <laughs> ถ้าเกิดเขาลบ buff ตัวใบสั่นลมเนี่ยเราก็จะแบบเขาก็จะไม่ตายนะฮะลมแสง แต่ว่าเขาน่าจะกลัว อาร์คมากกว่าแล้วเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ก็กด skill ไหม ลุ้น stun นะครับ อ่าฮะ แล้วก็ตายไปตัวนึงก่อนโอเคยอดเยี่ยมโอ้โห ค่อนข้างที่จะงานดีนะฮะสำหรับเกมแรก โอ้โหแต่มันตกมา2ทองแล้วอะ มันก็ควรจะชนะบ้างอะไรบ้างนะฮะ <laughs> แพ้ตลอดก็ใช่เรื่อง อ่ะมาครับ สำหรับเกมถัดไปเจอโอ้โหปันด้า มาถึงนะครับเอ้ยไม่ใช่อาร์คดิบิสมองนะครับได้แต่เราบอกให้เขารู้ว่าเราจะเล่นสามเหลี่ยมทองคำปะเนี่ยโอ้โห <laughs> โอเคนะ รู้สึกรู้ได้เลยรู้เลยนะฮะว่า เปิดกดมาเพื่ออะไรถ้าเกิดผมเจอ ดับแรกด้วยบิสมองน้ำเนี่ยผมก็ทำแบบเดียวกับเขานั่นเองนะครับเนื่องจากว่าผมก็ เอาใส่รูนให้ตัวพวกนี้เยอะไงก็เลย แก้ทางขโมยตัวด้วยก็ถือเป็นการหักตัวเขาด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้เขาเล่นเร็วสุดๆไปเลยนะฮะถ้าเป็นตัวนี้ก็อาจจะเร่ง turn เก็บเขาไม่ทันวูฟแสงก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับเนี่ยผมติดปัญหาเลยแต่เอาจริง rune ส่วนใหญ่ผมโยกไปใส่ตัวอื่นหมดแล้วมันก็เลยไม่มี rune speed ที่เพียงพอมาใส่นะครับ แต่ว่าโอเคผมว่าเกมเนี้ยจะได้ออกทีหลังเว้ยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะต้องแบนเพราะว่าไม่มีตัวแก้เลยสักตัวเดียวนะครับ น่าจะชิบหายแน่นอนถ้าปล่อยไว้แต่ว่า4ตัวที่เหลือก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะแต่ เหมือนจะบังคับแบนตัวสุดท้ายอะดิมันไม่ได้นะครับ ตัวมันโกงเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครแก้นะฮะสำหรับสมัยเซอร์นะมาฮะ ตัวนี้กด skill 2หรือ3ถ้าเกิดว่ามันหน้ามากก็กด2นะครับเพื่อที่จะลุ้นเกาะแตกตัวนั้นอ่ะฮะไม่ค่อยมั่นหน้าสักเท่าไหร่นะโอเคไม่เป็นไรครับ อีกฝั่งเหมือนแบนโซเนียไปนี่หว่านะครับเพิ่งรู้ <laughs> เขากลัวโซเนียเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะฮะเขาได้ออกก่อนขนาดนี้ทำไมกลัวโซเนียวะ โอเคเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับตัวนี้ โอ้ยโดนเพิ่ม cooldown ไปได้นะฮะ โคตรเศร้าซอยเลยอ่ะเก็บตัวนี้ก่อนนะฮะ เด้ง turn มาให้ทันนะลูก ขอร้องเลยนะ อีกฝั่งไม่มีตัวไหนที่เป็น passive เนาะเพราะงั้นก็เด้ง turn ขึ้นมาแล้วกันนะครับปึ๊บตัวที่ควรเก็บบออาจจะเป็นตัวซ้ายสุดเหมือนจะบางสุดนะครับ ดูจากเลือดที่ลดลงแต่ใบสันก็เหมือนกันนะฮะน่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่เคียวน่าจะ น่าสนใจที่จะกดนะครับ จิ้มเคียวไปมับอีกนิดเดียวมันจะตายแล้วเนี่ย โนอย่าจิ้มไปนะฮะนิดเดียวนิดเดียวเคียวตายแล้วครับเรียบร้อย additional turn ขี้โกงอันนี้นะฮะค่อนข้างที่จะขี้โกงเลย ตัวละครที่เก็บควรจะเป็นใบสั่นหรือเปล่านะฮะหรือว่า ใบสั่นก็ได้มั้ง stun ได้ไอ้บิสมองน้ำเนี่ยมัน stun ยากมากๆเลยนะครับ stun แต่ละทีนี่คือแบบว่าดีใจสุดๆนะฮะ ไม่ <laughs> รู้ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ก็ไม่รู้นะฮะ ไม่ยังคงตีตัวนั้นนะ แม้ว่าจะ เป็นอย่างนั้นก็ตามนะครับ โอเค กด skill ไปนะฮะโอ้ additional turn นะครับ เป็น <laughs> สิ่งที่ขี้โกงมากๆเลยนะฮะ <laughs> มันมา additional turn จังหวะดีทั้ง2จังหวะเลยนะแต่จังหวะแรกดีสุดนะ อาร์คไหมเพราะว่าอาร์คเป็น def นะครับถ้าอาร์คเป็น def เนี่ยน่าจะตายในดาบเดียวนะครับ หมับเรียบร้อยยอดเยี่ยมนะฮะก็เรียกได้ว่าน่าจะปิดเปิดประตูชนะเราได้แล้วเนาะโอเคเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ที่ทำให้เราชนะได้น่าจะเป็นบิสมอง EX จังหวะแรกเลยนะเป็นจังหวะที่ขี้โกงที่สุดนะฮะ โอเคมากันต่อนะฮะมันมีวันที่ดีดีวันที่ร้ายสับสลับกันไปนะฮะมันคือสัจธรรมของเกม Summoners War เรานั่นเองเนาะ พอเล่นไปเรื่อยๆทุกคนก็จะเข้าใจดีนะฮะToilet Portal นะครับ ลิงไฟดาฟแรกเป็นดาฟเช่นไรกันสิอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเดาไม่ออกอาจจะเป็น DK อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วเขาอาจจะโถมไฟหรือเปล่าแล้วก็ ไม่แบนตัวนี้มีความโถมไฟนะครับ แต่เราก็มีโอ้ยตัวนั้นเหรอแวมไฟน่าสนใจนะครับอีฟิตมืดไหมอีฟิตมืดนะครับ ผมอยากจะหยิบไฟอีกตัวแต่ผมก็กลัวว่ามันจะโจ่งคลึ่มเกินไปนะครับการหยิบไฟอีกตัว <laughs> ก็เลยอ่ะหยิบตัวแก้ทางธาตุอื่นละกัน แล้วก็อ่ะอีกตัวที่เขาเลือกมานะครับ จะเป็นทีมแบบสมดุลหน่อยๆเนอะ แล้วก็มีตัวโกงๆ ที่ต้องใช้ดวงอยู่เหมือนกัน เอาจริงเขาก็มีความตัวกลัวตัวเจาะอยู่พอประมาณนะฮะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นตัวสุดท้ายหรอไม่แน่ใจเหมือนกันกิโอลบ buff ได้ทุกครั้งที่เข้า turn แต่เราก็ไม่ได้มี buff อะไรมากมาย ซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเอาลิงไหมเพราะว่าบางทีเราอาจจะเก็บไม่ไหว เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเขาแบนตัวสุดท้ายเราเนี่ย damage เราจะไม่พอเก็บลิงนะครับแล้วเขาลิง first pick แบบนี้ แสดงว่า rune น่าจะแน่นที่สุดนะครับ ก็แบนไปเลยแล้วกันเนอะ โอ้โห HP 50% Lich ไฟจะแน่นมากๆนะ Lich ไฟ โอ้โหถึกสัสๆนะฮะสำหรับ Lich ไฟ จะไหวไหมเนี่ย โอเคครับ มาถึงก็รี skill อาร์คเนาะเวลา jewel นะฮะ โอ้โห กิ้งตั้งแต่ turn แรก เริ่มรู้สึกได้ถึงความงานความเหี้ย เริ่มรู้สึกได้ถึงความชิบหายนะฮะ ทำไงดีทุกคน ถ้ากด skill ไปเนี่ย ตัวนั้นจะเข้า turn ไง ผมว่าพยายามเก็บ Lich ดีกว่าเนอะ additional turn ครับ โตกลับด้วยนะครับ EX counter เนอะ ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ กด skill skill ที่ควรกดก็กดนะฮะ แต่อันไหนไม่ต้องกดก็ไม่ต้อง อันนี้ลุ้นเกราะแตกแล้วกดปุ๊บเนี่ยเกราะแตกปุ๊บแล้วเขาก็จะกิ้งขึ้นมาเกราะแตกหายนะครับ อันนี้ผมเห็นอนาคตเลย ไม่ใช่นะฮะ แต่ไม่ติด โอเค น่าต้อง skill 1ไปเรื่อยๆฮะ โอ้กิ้งนะครับ แล้วก็ อ่ะค่อยๆ กด skill ไปเรื่อยๆเนอะ หมับ โต โอ้โห stun นะฮะ เรียกได้ว่างานหยาบ ทำไงดีวะ เหมือนเริ่มจะไม่ไหวกิโอจะเข้า turn แล้วนะฮะ กิโอเข้า turn ต่อไปแล้ว เพราะงั้นเรากด skill ไปเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บ โอเค กิ้งขึ้นมานะฮะ stun กี่ตัวเอ่ย แวม แวม แวมไม่โตนะฮะ แวมใส่ rune counter อยู่นะครับ3เซต เรียกได้ว่างานหยาบนะฮะ อะไรอ่ะทำไมเมื่อกี้ไม่ counter stun โอ้โหไม่ตันนะฮะ ตันอย่า EX ตัวนั้น ถ้าตัวไลลี่เป็นตัวสำคัญที่ถ้าเกิด EX ขึ้นมาเราก็จะเพลี่ยงพล้ำนะครับ <laughs> ดีที่มันไม่ EX นะ แล้วก็อาร์คน่าจะติด cooldown อยู่ถึง EX มาเนี่ย ก็น่าจะยังไม่ได้นะฮะ แต่ก็จะกด 2 ได้เนอะ อย่า EX โอ้แต่โอเคยังไม่มาครับ turn ต่อไปจะมาแล้วสำหรับอาร์คนะฮะ มาดูกันว่าเราจะเก็บ Lich ได้ก่อนหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เรียกได้ว่างานหยาบนะครับอ่ะกด 2 ไปเลย โอ้ยเขา stun counter ดีจัดๆเลยครับสำหรับ Lich โอ้ เอ้ย ชิบหายแล้ว ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับ เหมือนว่าดวงเกมนี้จะไม่ค่อยดีอาลีเอา ไลลี่มาก่อนนะครับ โอ้ยกิ้งบ่อยอ่ะ แต่ก็ อีโอทำไมแวมไฟไม่จังหวะที่แบบว่าอันนี้สวยนะครับก็คือกิ้งประมาณนึงไม่ถึงกับดีไม่ดีแต่แวมไม่โต้เลยนะฮะ หมาจัดๆแล้วก็เรา stun ดีนะครับจังหวะที่กิ้งก็คือ stun ดีไม่ไหวว่ะเกมหมานะครับอันนี้ออกเลยไหม ไม่ไหวไม่ไหวนะครับความจริงเนี่ยมันก็สูสีแหละถ้าเกิดใครที่ดวงดีกว่าก็ชนะนะฮะสำหรับเกมนี้ นะประมาณนั้นนะครับ เอ้ยเศร้านะฮะ เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อีกสักเกม2เกมนะครับ แต่เกมถัดไปก็จะ5ปีกแล้วนะ เศร้าเลย เกมที่แล้วเซ็งจังทำไมดวงไม่เข้าเรานะ หรือว่ามันมีวิธีเล่นอื่นที่ดีกว่านี้ไหมเอลิชนี่ก็คือกิ้งดีเหลือเกินนะครับ หรือว่าต้องแบนลิชหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแบนลิช และ เกมเมื่อกี้อาจจะต้องแบนลิชแล้วก็ค่อยเก็บลิงแทนไหม เพราะว่าไม่รู้สิ มันถ้าเกิดลิชไม่กิ้งเลยอ่ะมันก็ง่ายไงแต่เมื่อกี้ลิชมันกิ้งไงครับ ระหว่างลิชกับลิงอ่ะมันต้องแบน2ตัวละมั้งเมื่อกี้แบนลิงไปเพราะกลัวลิงมากกว่า หรือว่าควรจะต้องแบนลิช <laughs> เราควรกลัวลิชมากกว่าเหรออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจเลยนะครับมาเจอหนึ่งทองแล้วเหรอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหดีใครก็มา โอ้โหเอาสุดนะครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเรียกได้ว่าเอาสุดนะโอ้โห มาเกมนี้เรามาดูม้าไฟกันดีกว่าเลยครับว่าม้าไฟจะฉายประสิทธิภาพได้ขนาดไหนนะ โอเคแบบตัวสุดท้าย1,000,000%เนอะ อ่ะฮะโอเคนะครับเราก็ไม่ต้องออกก่อนก็ได้แต่ก็ไม่มี lead อื่นแล้วนะฮะมี lead speed lead เดียวโอ้ my god มาดูกันฮะเกมนี้ถือว่าดาร์ฟค่อนข้างที่จะชนะขาดนะครับแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะถ้าเกิดเขาติดทุกอย่างก็อีกเรื่องเนอะ อ่ะฮะ ตัวไหนเอ่ย มาถึงเราอาจจะเริ่มตี วาไฟก่อนนะครับแต่ว่าโอเคจิ้มได้ ก็อาจจะจิ้มสักตัวเหรอ หรือว่าไม่จิ้มดีแต่ว่ามี skill ก็จิ้มจิ้มไปเหอะเนอะโอ้โหเกือบตายนะครับสำหรับไบสัน หมับหมับ โอเค อีกฝั่งเป็นธาตุไฟอาจจะตีโซเนียนะครับ แต่ว่าโซเนียเราไม่ได้กลัวอะไรเท่าไหร่นะครับเรากลัวแวมไฟตายมากกว่านะฮะเพราะงั้นก็ ทำแบบนี้แล้วก็กด skill เร่งเกจขึ้นมา อ่าฮะจากนั้นก็ stun หนอ stun ได้นะครับเย็กไม่ติดนะฮะ โอเค ตีม้าก่อนโอเค โอ้โห ขอร้องเลยนะ ขอให้ม้าได้ออกได้ไหมนะครับทุกคนอยากดูม้านะฮะใช่ไหมทุกคนทุกคนอยากดูม้าใช่ไหมเอ่ย <laughs> ไม่แน่ใจเลยนะฮะ ตีไปนะฮะ แล้วก็ ตีไป ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะ ขอร้องว่าอย่ามีใครโต้ได้ไหมผมรู้สึกได้ว่าน่าจะมีคนมีรูนสักคนแน่ๆเลยนะครับ <laughs> แต่ดีที่ไม่โต้นะฮะเอาตอนนี้ให้ตายไปนะฮะเอกเทิร์ดไม่ติดเลยนะครับคือ ม้าไฟนะครับ ทุกตัวในที่นี้ยกเว้นโซเนียใส่ EX หมดนะครับแต่ไม่มีใครติดนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะหมาพอตัวนะฮะแล้วม้าจะตายแล้วนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเราก็ยังมีแวมอยู่นะฮะโอเคตายไปเนาะแล้วตัวต่อไปเรียบร้อยฮะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างชนะขาดแหละนะครับ โอ้ยัง2ทองอยู่เลยอะคุณ ไหนๆวันนี้เราก็ไม่ได้ลง6 โมงเช้าแล้วเนาะงั้นเราก็ เล่นต่ออีกสักเกม2เกมแล้วกันนะครับเอาให้อย่างน้อยขึ้น 2-3 ทองไหม มาถึงก็รู้เลยนะว่าแม่งโซเนียเนี่ย โอ้โหเราเล่นแบบแยกตัวเขาเลยไหมก็แบบนี่ฮะก็หยิบแบบแยกโซเนียเขามาเลยจบๆนะครับไม่ต้องเล่นนะขอร้อง <laughs> เรียกได้ว่าเองไม่ต้องเล่นนะฮะโอ้ยแต่เขาก็แก้ทางโซเนียด้วยการหยิบม้าหยิบเสือนะ มาดูกันว่าเขาจะหยิบบิสมองกับไบสันหรือเปล่านะครับถ้าไม่หยิบเราก็หยิบนะเนื่องจากมันเป็นตัวหลักสำหรับอีเฟกแสงขโมยนู่นนี่นั่นทุกอย่าง ไม่รู้จะเป็นสายอะไรด้วยนะฮะ แต่เราหยิบ2ตัวนี้มาก่อนเนาะอ่ะฮะโอ้โหไฟนะฮะ เรียกได้ว่าโถมไฟ อย่างนี้ก็น่าจะแบนบิสมองไม่ก็ตัวน้ำอีกตัวที่ผมจะดาบนะครับดีเคน้ำน่าสนใจเนาะแต่เหมือนผมจะไม่ได้ทำมานะฮะแล้วพูดทำไม <laughs> ก็จะมีไม้ที่กดได้นะฮะไม่ก็ลิงนะครับลิงไหวไหมลองตัวแปลกๆบ้างนะฮะลองลิงแล้วก็แบนตัวดีเคแสงเนาะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ดีเคอีฟิตแสงนะฮะ โอเคก็จะมีลิงที่เฉิดฉายอยู่ตัวนึงไม่รู้ว่าจะเฉิดฉายขนาดไหนนะฮะ Attack 33 เน้นทำ damage หรือว่าจะเอาถึกนะฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอา Attack ไปสิวะต้องรีบเก็บนะครับ <laughs> โอ้โหแต่โจเจฟินชาร์จไฟนี่น่าจะน่ากลัวนะฮะชื่อมันชื่ออะไรนะอาเดรียนาปะ จัดมาเดนเกต ทาดา แล้วเราก็ จะได้เล่นโอ้โหโซเนียตายเลยเหรอ อะไรกันครับหน้า เรียกได้ว่า งานหยาบนะครับอะไรจะขนาดนั้นน่ะอ่ะกด skill อันนี้ไปนะฮะ แล้วก็ โอ้ย เราจะได้ลด buff ตัวไหนดี เราไม่มีตัวไหนที่มีพันนั้นเนาะไม่แน่ใจนะครับทำ stun เสือเหรอ ก็น่าสนใจนะครับ ไม่ตันนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าหมานะครับ อุตส่าห์หยิบลิงน้ำมาแบบเดบิวต์นะครับไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ยอย่าหมาแบบนี้ดิโอ้โห อันนี้คือไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆนะฮะ ปึ๊บโอ้โหฉลับรัวๆนะครับคลิปที่ผ่านๆมานี่คือตัวนี้นี่ฉลับรัวๆเลยนะ มันตาม <laughs> จะตามธาตุอะไรขนาดนั้นน่ะเจอคนอื่นนี่ก็คือแบบว่าติดดีตลอดนะครับแม้จะแพ้ธาตุอะไรไง ไม่รู้ควรจะเก็บตัวไหนนะครับโอ้โหแต่ ต้านกันรัวๆว่าไฟเลสร้อยหรืออย่างไรนะครับแต่ว่า ไบสันนี่ แม่นค่อนข้างที่จะตันนะครับ เรียกได้ว่าแม่นวาไฟค่อนข้างตันพอสมควรนะ โอ้ รูนลิงน้ำผมอาจจะไม่แน่นละมั้งเนาะเพราะว่า โอติดนะแต่ ไม่ได้ฮะแย่จัง ทำไงดีฮะ <laughs> ไม่รู้เลยฮะผมว่าน่าจะรู้แล้วแหละสำหรับหลังนี้นะครับ ลิงน้ำรูนไม่แน่นเหรอเนอะถ้าแน่นกว่านี้เนี่ยอาจจะพอสูสีนะครับ อันนี้คือทำให้ได้รู้กันว่าเราจะหยิบแค่เฉพาะตัวละครชนะไม่ได้นะครับ ต้องดูด้วยว่ารูนเราไหวไหมนะฮะ ปุ๊บเหมือนผมใส่ extra turn หรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ติดเลยวะ <laughs> เร่งลิง extra turn ด้วย ไม่ติดเลยแหละ แย่จังเราชนะธาตุเขาเนี่ยทำไมลิงไม่เฉิดฉายเลยวะ โอ้โถถังนะฮะเรียกว่าโถถังมาก ลิงไม่เฉิดฉายเลยอ่ะ เรียกได้ว่าไม่ได้เลยนะครับ เศร้ามากเลยนะครับ ไม่รู้ทำไงดี stun เขาก็ stun ไม่ได้นะฮะ แย่จัง เหลือลิงตัวนึงนะฮะมาดูถ้า1 รุม 4ได้ก็คือโกงเกินนะฮะเพราะว่าคงไม่เกิดขึ้นว่ะ <laughs> ถ้า1 รุม 4นี่น่าจะเป็นประวัติการณ์นะฮะ แล้วเขาก็ดูดิมัน buff วิวตลอดเวลาเนอะ ค่อนข้างที่จะโอ้ additional turn นะครับ กด skill ไปมับไม่โตไม่ตันนะฮะสำหรับวาไฟแอดโอ้ยทำไมเลือดมันลดได้ขนาดนั้นวะ ขอร้องเลยนะ โอ้โห เอาเรื่องจัดจัด เอาตัวไหนดีวะ โจเซฟินแม่งก็จะมากด skill ได้นะครับ ก็ต้องเอาโจเซฟินหรือเปล่านะฮะ โอ้ stun แล้วเว้ย ดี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 แล้วก็ stun ตัวที่จะไม่ติดนะครับถ้าลิงเนี่ยมัน stun แบบจับวางสักหน่อยอะคุณมันจะน่าสนใจกว่านี้เว้ยนะฮะ อย่างเมื่อกี้ที่กดไปแบบ stun แบบจับวางเลยเว้ยมันจะโหดนะเนี่ย stun 3โอ้ stun ได้แค่2นะฮะ ไม่ค่อยงานเท่าไหร่แล้วอีกฝั่งนะอย่าขี่ข้ามเฮ้ย โอ้โหแล้ว critical แบบข้ามท่านะคุณ หมาว่ะ เรียกได้ว่าหมานะฮะ เซ็งกับความหมานี้มากนะฮะ เกิดใหม่ โอ้โห ไม่ไหวนะฮะเรียกได้ว่าไม่ไหวจะเคลียร์ แล้วเขาก็เล่นได้เล่นแล้วนะฮะ มับ โอ้ย skill มาแล้วเว้ย ลุ้นให้เขาเอกอย่าจะได้หลุดนะครับแต่ไม่หลุดนะครับเป็นไปไม่ได้ วาไฟ โอ้โหแล้วก็ติด อ่ะอีกสักเกมครับเกมสุดท้ายเล่นตัวแปลกๆก็ไม่ไหวอาจจะต้องไปทำตัวที่ต้องการมาเพิ่ม เจอตัวแปลกๆก็เล่นทีมหลักไม่ได้ไงแล้วมันก็จะสู้ไม่ได้นะครับ อันนี้เล่นเกตบัฟดาบเนาะถ้าจำไม่ผิดนะฮะไพ่น้ำ อ๋อมาแก้ริวไฟแน่ๆเลยเนอะแบนไพ่ไหม คือผมเอาตัวนี้มาเพราะคิดว่ามันมี lead HP ครับแล้วเราก็ใส่ lead HP ไป จะได้แบบถึกๆ เขาตีมาเราไม่ตายอะไรอย่างนี้นะครับนี่เป็นไปได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> เล่นอะไรแปลกๆเนี่ยลื่นอีกแล้วแน่ๆเลยนะฮะ อ่ะมา ป๊อปดาบ อัด damage มานะฮะ แล้วก็ริวกด skill แล้วก็โลโบนะฮะมับ เข้า turn เรื่อยๆนะฮะอย่าหยุด แล้วก็กด skill สักตัวนะฮะตัวไหนก็ได้ ตัวนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็โอ้โหกดไปนี่ริวจะได้ turn นะเด กดโอ้โห additional turn ได้ไหม นั่นแหละขอบใจมาก แล้วก็ stun ทุกตัว stun ได้1ตัวนะฮะ ก็โอเคพอได้นะครับ แล้วก็จัดมา ขอแบบโตชนะสักเกมได้ไหมที่ผ่านมาโตไม่เคยชนะเลยโอ้โห โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้นะเรียกได้ว่าไม่ได้เลยฮะ โอ้โห คานาว จัดไป มับเดี๋ยว turn ไม่ติดแล้วไม่ติดเลยนะครับ หนัด แล้วก็ไหวไหม เหมือนจะไม่ไหวอยู่ดีนะครับ <laughs> โอเค เรียกได้ว่าเป็น performance ที่ห่วยแตกมาก ไม่น่าเอาคลิปลงด้วยประการทั้งปวงแต่ไม่เป็นไรครับเราก็จะต้องเอาลงนะครับไม่ว่าจะเล่นยังไงก็ตามนะครับถือว่าเป็นความจริงใจที่ผมมีต่อพวกคุณโอเคยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ยังไงขอให้ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับถ้าเกิดคุณดูตรงเวลาแต่พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไปดูเวลาอื่นกันนะครับยังไงก็ดีใจที่มาดูกันนะหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีนะครับในช่วงวันนี้นะฮะโอเคไปละเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย